ครึกครื้นกฐินอาจารย์แห้วหมอดูเทวดา ทอดถวายวัดหัวช้างลพบุรี
อาจารย์แห้วต้อง ขอขอบคุณญาติมิตรญาติธรรมญาติผู้มีบุญกุศลในพระพุทธเจ้านะครับได้ทอดกฐินวัดหัวช้างด้วยกันเป็นอาทิตย์สุดท้ายของการทอดกฐินนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็อาจารย์ก็และครอบครัวแล้วก็ทุกท่านไม่ได้ห่วงบุญขอให้บุญนี้ได้สำเร็จไปทั่วทุกบ้านทุกครอบครัวทุกหมู่ทุกเหล่านะครับทุกสถานที่เลยนะครับนะแล้วก็เมื่อคืนก็ฝนลงเม็ดพอดีเลยนะขอให้เทวดาได้พรมอาจารย์อธิษฐานขอให้เทวดาได้พรมหลังคาบ้านทุกบ้านนะเออก็ทุกคนก็ได้แล้วก็ขอให้ทานบุญครั้งนี้จงสำเร็จจงสำเร็จแล้วก็ขอให้ทุกคนคนไทยรักกันและบุญวันนี้ซึ่งข้าพเจ้าในอุศักดิ์และครอบครัวและศิษยานุศิษย์อาจารย์พูดเสมอว่า เราเกิดในร่มพระโพธิสัตว์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะราชวงศ์จักรีขอให้บุญวันนี้ได้สำเร็จถึงองค์พ่อหลวงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันที่สิบพระแม่พันปีหลวงและพระบรมราชินีแล้วก็พร้อมด้วยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเจ้าพ่อพระการเจ้าพ่อปักจันเจ้าพ่อสาลุกศรเจ้าพ่อเขาเอราวัณและปู่ย่านาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรมครูทุกแขนงสาขาได้ประทานพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกันนะแล้วก็อย่าอย่าแยกว่าใครจนใครมีนะอาจารย์ให้พูดเสมอนะทุกคนเท่ากันหมดเพียงแต่บุญวาสนาเราไม่เท่ากันวันนี้เกิดอาจารย์ทำแล้วไม่ถูกอกถูกใจถูกจริตถูกอารมณ์หรือทำผิดพลาดอะไรขออภัยขอให้บุญนี้จงสำเร็จจงสำเร็จ
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดให้มีพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัดหัวช้าง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ คูกิติรัตน์ อาจารย์แห้ว หมอดูเทวดา นางชุติมาคูกิติรัตน์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าศาลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเรียบร้อย
และครอบครัว เป็นประธานทอดกฐินในครั้งนี้ โดยมีนางวิลาทิพย์สละชีพ นายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา
เรียบร้อย
กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ตำบลท่าศาลาพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ประชาชนนะครับได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในงานบุญทอดกฐินสามัคคีนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวครับโดยพิธีได้เริ่มตั้งแต่วันที่
ครับ แป๊บนะครับ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น ได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นที่บ้านของนายณรงค์ศักดิ์ คูกิติรัตน์ หรืออาจารย์แห้วหมอดูเทวดา นางชุติมา คูกิติรัตน์ บ้านเลขที่ แปดร้อยแปดสิบแปด หมู่ สอง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีและอาจารย์แห้วก็ยังได้แจกกุนเชียงมงคลให้ประชาชนได้กินแล้วรวยอีกด้วยครับ
มาเลย เอ่อก็คงจะ ที่ตั้งพิภพทั้งสี่ทิศได้ เราลุกเทวดา ผู้มีเทพในดวง
โหหิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป กฐินสามัคคีทอดประจำปีทุกวัดจัดไป หนึ่งปีทอดได้ครั้งเดียวอย่ามัวแต่เหนียวทำบุญกันไว้ ออกพรรษาแล้วมาเจอกัน ออกพรรษาแล้วมาเจอกันทอดกฐินร่วมกัน ได้บุญสุขใจ กฐินนั้นมีหลายกองแล้วแต่พี่น้องจะจองกันไว้ จองได้แล้วแต่ศรัทธาต่างจัดหามา ได้บุญทันใช้ ผลบุญไม่มีวันหมด ผลบุญไม่มีวันหมด ถ้ากลัวจะอดเล่งทำบุญกันไว้ กฐิน สามัคคีกฐินเอกเรานี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุขกับแตรวงย้อนยุควงเซอร์ไพรส์พร้อมกัน กฐิน สามัคคีกฐินเอกเรานี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข ลำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุขกับแตรวงย้อนยุควงเซอร์ไพรส์พร้อมกัน โหหิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาแล้วโห่ร้องก้องไป
ครับตอนนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณท่าน นายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับท่านวิษณุเป็นอย่างสูงยิ่ง มีงานใดท่านไม่เคยขาดนะครับนะเนี่ยอนาคตจะได้เป็นผู้ว่านะ <laughs> ประชาชนนะครับนะต้องขอบคุณวันนี้ได้มาทำบุญทอดกฐินอาจารย์แห้ว
หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้าได้จัดให้มีขบวนแห่องค์กฐิน จากบ้านนายณรงค์ศักดิ์ คูกิติรัตน์ อาจารย์แห้วหมอดูเทวดา ด้วยวงดนตรีและนางรำที่สวยงาม ด้วยความครึกครื้น สนุกสนานตลอดเส้นทางไปที่วัดหัวช้าง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ และแห่องค์กฐินรอบอุโบสถ สามรอบ โดยมีประชาชนได้ร่วมเดินรอบโบสถ์กันอย่างเนืองแน่น ระหว่างเดินนะครับก็มีการโปรยทานอยู่ตลอดเวลา โดยอาจารย์แห้วได้โปรยทานทั้งแบงค์หนึ่งร้อยบาท แบงค์ห้าร้อยบาท ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจประทับใจเป็นอย่างมากทีเดียวครับ หลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันถวายผ้ากฐิน และผ้าป่าสามัคคีที่ศาลาการประเรียน เจ้าวาดวัดหัวช้างเป็นประธานสงฆ์ พระสงฆ์ได้อนุโมทนา ซึ่งบรรยากาศก็ได้มีผู้ใจบุญร่วมออกโรงทานเป็นจำนวนมาก และอาจารย์แห้วก็ยังได้แจกปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทำพิธีลงยันต์ฝ่ามือ หัวใจนาคราชเรียกทรัพย์ให้รวยกันทั่วหน้า
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไปไผบ่ฮักก็สั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนที่ตกฟ้าผ่าเปรียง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 บ่เคยเกี่ยงจากเถื่อแฟนสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนที่ปุ่นไงงองเอาไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิบห้า ยาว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 สมน้ำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม เริ่มเริ่มเริ่มในประเทศนั้นจำจำจำบนให้มันเริ่มเริ่มคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันให้หมวกบ่สนหัวปวดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยกไม้ หัวใจมากหัว พิเศษสุดๆไปยังทีมงานแม่ครัวด้วยนะคะ เพื่อนพร้อมบอกค่ะเพื่อนด้วยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิบห้า ยาวยาวยาวสมน้ำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม เริ่มเริ่มเริ่มในประเทศนั้นจำจำจำบน
ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจงบังเกิดแก่พวกข้าพเจ้าและขอให้พวกข้าพเจ้าดับทุกข์ดับโศกดับกรรมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปก่อนที่จะประกอบพิธีในการถวายผ้ากฐินข้าพเจ้าศักดิ์บุญจันแก้ว สวรรค์ได้ทรงลงมาเกิดในอดีตชาติหากข้าพเจ้าได้เกี่ยวข้องโหราจารย์และได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในเมืองมนุษย์นี้ณวันนี้ได้พาศิษยานุศิษย์และทุกท่านศิษยานุศิษย์วัดหัวช้างและท่านศรัทธาบุญในพุทธศาสนาได้ทำบุญแล้วขอให้บุญนี้เกิดสำเร็จแก่ทุกท่านด้วยเทพเทวารักรับรู้รับทราบณการบัดนี้ พูดตามอาจารย์นะข้าพเจ้า เออชื่อใครชื่อมันนะเออจากคุณจะแก้วจากคุณพระราชในวันนี้
ในวันนี้
ศรัทธาบารมี
ศรัทธาบารมี
ขององค์พระศาสดา
ขององค์พระศาสดา
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เทพเทวา
เทพเทวา
พระประจำวันเกิด
พระประจำวันเกิด
ทั้งเจ็ดวัน
ทั้งเจ็ดวัน
เทพประจำปีเกิด
เทพประจำปีเกิด
ทั้งสิบสองปี
ทั้งสิบสองปี
เทพประจำเดือนเกิด
เทพประจำเดือนเกิด
ทั้งสิบสองเดือน
ทั้งสิบสองเดือน
เทพนพเคราะห์
เทพนพเคราะห์
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอทอดกฐิน
ขอมอบกฐิน
เป็นมหาบุญใหญ่
เป็นมหาบุญใหญ่
ในชีวิต
ในชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
มีหนี้กรรมใดๆที่ติดตัว
มีหนี้กรรมใดๆที่ติดตัว
กับข้าพเจ้ามา
กับข้าพเจ้ามา
หลายภพหลายภูมิ
หลายภพหลายภูมิ
หลายชาติ
หลายชาติ
ถึงณวันนี้
ณวันนี้
วินาทีนี้
วินาทีนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ใช้หนี้กรรมทั้งหลาย
ใช้หนี้กรรม
ให้หมดสิ้น และขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า จะได้ทอดกฐิน ในครั้งนี้ ขอให้สำเร็จ ถึงองค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณ การบัดนี้ หากข้าพเจ้า ได้ทำกรรมใดๆต่อบิดาก็ดี มารดาก็ดี ปู่ย่าตายายก็ดี พี่น้องก็ดี ญาติธรรมก็ดี แผ่นดินนี้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย อโหสิกรรม ขอให้การทอดกฐินครั้งนี้ เป็นสุข มีความสุข มีความเจริญ ในชีวิต ในวงตระกูล ของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ มีกินมีใช้ ไม่เคยขาด มีกินมีใช้ ไม่เคยหมด
สำหรับยอดกฐินวัดหัวช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้เงินทำบุญรวมทั้งสิ้นถึง หนึ่งล้านหนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด บาท จึงขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งพัน สองร้อย หกสิบแปดบาท